สวัสดีครับ พุทธศาสนิกชนและผู้สนใจทุกท่าน ขอสวัสดีด้วยความปรารถนาดีในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้กระผมขอใช้เวลาสักเล็กน้อย พาทุกท่านมาทบทวนถึงความหมายและความสำคัญของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ซึ่งมีคุณค่าลึกซึ้งยิ่งนัก นั่นก็คือ วันอาสาฬหบูชา คำว่า วันอาสาฬหบูชานั้น มาจากคำว่า อาสาฬหปุณณมี ซึ่งหมายถึง วันเพ็ญเดือน 8 เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ที่สุดวันหนึ่งในพระพุทธศาสนา หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใต้ร่มโพธิ์ณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา พระองค์ทรงใช้เวลาทบทวนธรรมะอยู่ถึง 49 วัน จากนั้นจึงเสด็จไปยังป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี เพื่อแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าผู้เป็นเพื่อนนักบวชเก่า และในวันเพ็ญเดือน 8 นี้เอง พระองค์ได้แสดงธรรมครั้งแรกในโลก ที่เรียกว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร หรือที่เราเรียกว่า ปฐมเทศนา ใจความสำคัญของธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เนื้อหาหลักของพระธรรมเทศนานั้น คือการสอนให้เว้นจากความสุดโต่งสองทาง คือ 1. การหมกมุ่นในกามสุข กามสุขัลลิกานุโยค 2. และการทรมานตนเอง อัตตกิลมถานุโยค แล้วให้เดินบนทางสายกลาง หรือที่เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งก็คือ อริยมรรคมีองค์ 8 ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา ไปจนถึงสัมมาสมาธิ และในพระธรรมเทศนานี้เอง พระองค์ได้ทรงแสดงอริยสัจสี่อันได้แก่ 1. ทุกข์ ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ 2. สมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ 3. นิโรธ ความดับทุกข์ 4. มรรค ทางนำไปสู่การดับทุกข์ เมื่อจบการแสดงธรรม พระโกณฑัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน กลายเป็นสาวกองค์แรกของพระพุทธเจ้า และนั่นคือวันที่พระรัตนตรัยครบองค์สามคือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ วันอาสาฬหบูชาจึงเป็นวันที่มีความสำคัญ3ประการ คือ 1. เป็นวันแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ผู้อื่น 2. เป็นวันที่เกิดพระสงฆ์องค์แรกของโลก 3. เป็นวันครบองค์พระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งสูงสุดของชาวพุทธ จึงเป็นวันที่เราควรแสดงความเคารพและลึกถึงพระพุทธเจ้า ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา ในประเทศไทยของเรา ชาวพุทธจะถือปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดในวันนี้ เช่น แต่งชุดขาวไปทำบุญที่วัด ถวายภัตตาหาร ฟังพระธรรมเทศนา เวียนเทียนรอบพระอุโบสถ3 รอบ โดยน้อมระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บางคนจะถือศีลห้าหรือศีลแปดเพื่อเพิ่มพูนบุญกุศล และยังถือเป็นวันก่อนเข้าสู่วันเข้าพรรษาอีกด้วย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระสงฆ์จะอยู่จำพรรษาตลอด3 เดือน ไม่เดินทางไปค้างแรมที่อื่น เพื่อปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ วันอาสาฬหบูชานี้จึงเป็นโอกาสอันดีที่เราจะสวดมนต์ ภาวนา แผ่เมตตาแก่ตนเองและสรรพสัตว์ ฟังธรรมหรือเปิดสื่อธรรมะที่บ้านก็ได้ ลด ละเลิก อบายมุขและพฤติกรรมไม่เหมาะสม แสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และฝึกให้ตนเองเป็นคนดีทั้งทางกาย วาจา และใจ สำหรับท่านผู้สูงอายุที่อาจเดินทางไปวัดไม่สะดวก ก็สามารถทำบุญอยู่ที่บ้าน ด้วยการอธิษฐานจิต รักษาศีล หรือแม้แต่การให้อภัยกัน ก็ถือเป็นการสร้างบุญกุศล วันอาสาฬหบูชา คือวันแห่งการระลึกถึงจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พระธรรมเริ่มเผยแผ่ให้มนุษย์โลกได้รับรู้หนทางแห่งความพ้นทุกข์ ขอให้พุทธศาสนิกชนและผู้สนใจทุกท่าน ถือเอาวันนี้เป็นโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ ชำระใจให้สะอาดด้วยศีล สมาธิและปัญญา เพื่อจะได้ก้าวสู่หนทางแห่งสันติสุขอย่างแท้จริง กระผมก็จะได้ขอจบการบรรยายในหัวข้อวันอาสาฬหบูชาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอธรรมะจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ